อะไรคะเนี่ยใครคะ
มือเจ็บ
อาเกียวทำอะไรคะ บอกแต่ว่าคนใดน้องชายไม่พูดแต่ว่า เออ โอ้ย รักอาเกียวมากรักมากใช่ไหมคะ
มาก
โอ้ย โอ้ยหักไหลโอ้ยจุ๊บพุงด้วย โอ้ยจุ๊บหัวเท้าโอ้ยจุ๊บเท้าจุ๊บมือด้วย โอ้ยสะอ่อนคนทางน้องเนาะโอ้ย หอมไหมอาเกียวหอมไหม หอมไหมคะ เกียวอาบน้ำหรือยังเนี่ย
อาบแล้วค่ะ
อาบแล้วค่ะอาบเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
อาบได้หอมมาก
อาบแล้วหอมมาก แล้วสระผมให้น้องหรือเปล่าเมื่อเช้าอ่ะ
เช้าแล้วค่ะ
อ๋อสะอาดแล้วใช่ไหมคะ
อาบแล้วค่ะ
ค่ะ
อาบแล้ว
น้องหอมมาก
หอม
เอาอาบน้ำให้น้องยังไงเวลาตอนเช้าคะหนูอาบยังไงเมื่อเช้าอาบน้ำให้น้องอาบยังไงคะ
อันเอาเนี้ย
อาบยังไงก่อนอื่นทำอะไรก่อนเอาน้ำใส่
น้ำใส่
เอาน้ำใส่ผมใช่ไหมแล้วก็เอาน้ำยาใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเกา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 
เป็นเสร็จ เกาเกาเกา
เกาเกาหัวใช่ไหมเกาผมปุ๊บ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  เสร็จแล้วทำไงคะ เอาน้ำใส่น้ำใส่
เข้าตา
เอาฝักบัวใส่
เข้าตา
เดี๋ยวเข้าตาเดี๋ยวเข้าตาเข้าหูใช่ไหมคะ เบาๆนะ อ่ะทำ
ไปดีแล้ว
เสร็จแล้วทำไงต่อ สระผมแล้วทำไงต่อคะ
อันนี้กินด้วย
เอาตัวน้องถูหรือยัง ตัวน้องถูหรือยังเนี่ย โอ้ย วายไม่ใช่ของเด็กแล้วไม่ใช่ของเด็กแล้ว
เขา
ไม่ใช่ลูกอมเด็กแล้วค่ะ ไม่ใช่ลูกอมเด็กแล้ว กินไม่ได้หรอฟันผุอาเกียวกินยังไม่ได้
เกี่ยวเกี่ยว
ใช่ น้องก็กินไม่ได้ว้ายป้อนน้องฟันผุน้องไม่ได้ ไม่ได้น้องทานอย่างนี้ได้
กินไหม
กินไหม
กินไม่ถือ
เฮ้ยส่วนน้องกินขนมที่น้องออกมานี่เห็นป่ะ เอ๊ะแล้วน้องไงนี่ส่วนน้องกินขนมป่ะ โตเกียวจุ๊บพี่ตาเด็กกัน นี่ จุ๊บได้ไหมน้องขอจุ๊บเนี่ยน้องเกียวน้องเกียวขอจุ๊บ
นั่นของไหนเนี่ย
โอ้ยของเด็กไม่ใช่ของเด็กค่ะ
ของเด็ก
แอบจุ๊บพี่นาริตาแล้ว เอาปากจุ๊บน้องหน่อยจุ๊บน้องหน่อยน่ารักอ่ะจุ๊บน้องหน่อย จุ๊บหน่อยค่ะจุ๊บเบาๆจุ๊บน้องหน่อยเอาคือคอหัวน้องมาดิ นี่จุ๊บแล้วเธอไม่จั่ว นี่อ่ะ จูจุ๊บเอ้า ไม่จุ๊บล่ะคะ
นั่นคืออะไรเนี่ย
อ๋อหอมนี่ก็ได้พี่ไม่หอมเลย
อันนั้นคืออะไรเนี่ยอันนั้นคืออะไรเนี่ย
พี่ในจ่าสระผมไม่ได้ดมดูสิ นี่
อันนั้นคืออะไรเนี่ย
คืออะไรไม่รู้เลยค่ะ
อันนั้นคืออะไรเนี่ย
ถาม FC ซิอะไรคะเนี่ย
อันนั้นอะไรเนี่ย
อะไรคะ FC ค่ะอะไรคะ
อะไรเนี่ย อุ้ยไอ้คืออะไรเนี่ย
อุ้ย FC ก็ตอบว่าไม่ใช่ของเด็กค่ะ
อันนั้นของเด็ก
ไม่ใช่ ยี่ก็ เพิ่นอยากกินมันมาของเด็กเฮ้ย
พวกเด็ก
ใช่ไม่ได้เพราะว่าฟันจะผุ
มันไม่หับผูก
ใช่ฟันผุเจ็บฟัน เจ็บเจ็บแขว เจ็บแขว อุ้ยฟันก็จะมีหนอนออกมา ฟันก็จะมีหนอนออกมาตรงนี้แล้วก็เจ็บโอ้ยเจ็บแขวซอยด้วย ซอยนี่ <laughs> ช่วยด้วยจ้า
อันนั้นคำนั้น
ค่ะ
รถตรงนี้ ไอ้
ฝ่ายผูกแขนมันบุญฮะ
ตัว ตัว
ตาย
ตัว
ฉันเด็กหรอกกินไม่ได้หรอกค่ะ
แม่ เหนื่อย
ค่ะ
แล้ว
<laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ
ได้ฝา
แม่ไม่เอาออกไม่เอาออกเอาเก็บใส่ค่ะนับทีนี้1 2 3อ่ะนับใส่ถุงอ่ะ หนึ่งเอาใส่ถุงสิคะเอาถุงมาค่ะ
หนึ่ง สามสี่
ไม่ใช่หนูเอาถุงมา
ห้า
เอานับใส่ตรงนี้ค่ะ
หก แปดเก้าสิบ
นี่ค่ะนี่ค่ะนับใส่นี่ค่ะ
ที่เสียได้ไม่สิ
เอาใส่ถุงไว้ค่ะ คือ
ลายอะไรทองลายอะไร ถัดไป ถัดไป
อ่ะนับหนึ่งมีทั้งหมดกี่ก้อนคะ
หนึ่งสองไม่ใช่ด้วย
1 2 3 ตัวนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ด้วย
1
ไม่ใช่
2นับด้วยค่ะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เย้ พี่นาริตะเก่งจังเลยจุ๊บให้รางวัลทีหนึ่งจุ๊บ จุ๊บทีหนึ่งจุ๊บทีหนึ่งจุ๊บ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 นี่
เกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้าหรอ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวเข้าไหม
เกี่ยวเขาไม่ได้ตูดเกี่ยวใหญ่มันเกี่ยวต้องนอนตัวนี้ไอ้ให้เกี่ยวนอนตัวนี้ นอนตัวนี้เกี่ยวนอนตัวนี้นะเกี่ยวนะ
เกี่ยวไม่ได้นะ
เกี่ยว
ตรงนี้
เกี่ยวตัวนี้
ตรงนี้ 12
ขั้นเขียวคักขั้นเขียวคักหอมเหรอจ้าหอมเหรอจ้า
ห้า หก เจ็ด
น้ำเปรี้ยว
แปด เก้า
เออ เฮ้ย ตาก็ตื่นเช้าแล้วก็ตอนนี้ก็ง่วงแล้วนะคะ
เฮ้ยคืออะไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด เก้า 10
10 เย้
อันนั้นคืออะไรเนี่ย
อะไรคะนั่น
อันนั้นคืออะไร
ขยะค่ะ มันคือขยะค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
เออ
ตรงนี้นะ นะ ตรงนี้นะ
นี่นะคะ น้องมาสาธิตวิธีอาบน้ำให้น้องนะคะ ปุ๊บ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  มันคืออะไรอ่ะ ชุบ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 
จะหนึ่ง สอง สาม
สี่เหรอ
สี่ ห้า หก แปด เก้า
เอามาค่ะ โอ้ย
เราหนึ่งนะ
ค่ะ
จับมือนะ
จับไว้นะ จับไว้นะ
ห้านะ ห้า นะ หก เนี่ย ได้หมดแล้ว
คันแข้วคนเด้ คันแข้วคนเด้
หนึ่ง สอง สา
ฮะ
ม สี่
สี่
ห้า
เอ้า ร่วงแล้วค่ะ
หก แปด เก้า อะไรเนี่ย
พอ 10 ไหมคะ ครบ 10 ไหมคะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย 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 มันร่วง โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
หนึ่ง
เย้ ครบแล้ว เย้
นะ
โอเค อาเทค บุ๊บบุ๊บบุ๊บ ค่ะ